ปล่อยไปได้หลายชุดแล้วพี่น้องนะครับปล่อยไปได้หลายชุดแล้วนะครับตอนนี้ปล่อยไปได้ประมาณสี่ชุดแล้วนะครับสำหรับเลขแนวทางรัฐบาลนะครับตัวแรกตัวเปิดนะครับตัวที่สองคือเลขก่อนดัง หรือเลขก่อนอันนั่นแหละนะ ชุดที่สามนะครับคือเลขธูปนะครับส่วนชุดที่สี่คือเลขสามตัวซองครับ นะเมื่อนี้มาชุดที่ห้าพี่น้องนะมาชุดที่ห้าเออบางคนจมนะครับโอ้ย แรกๆคือไห่ตัวเปิดมาแล้วเดี๋ยวแม่นยังอีกมาไห่ยังเพิ่มนะครับนะเป็นอย่างนี้แต่ไหนแล้วนะครับนะผมก็ไห่จังสี่แต่ใดแล้วพี่น้องนะสำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจก็ ผมก็บ่รู้ว่าสิอธิบายจังใดให้เขาเจ้าเข้าใจนะครับ นะผู้ใดบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับขอแค่ทุกคน เข้าใจก็พอนะครับขอแค่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเข้าใจนะผมก็ปล่อยอย่างนี้มานานแล้วนะครับนะผู้ที่ติดตามกดไลค์กดติดตามเท่านั้นนะครับที่จะรู้ นะครับที่จะรู้ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ อ่าเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวเอา เดี๋ยวผมจะย้อนหลังแนวทางรัฐบาลให้นะทุกคนคืองวดที่แล้วนะครับตัวเปิดงวดที่แล้วนะ อันนี้ตัวเปิดงวดที่แล้วนะครับที่ นะครับที่ให้ทุกคนนะครับบางคนก็ได้เงินไปกินปีใหม่นะครับก็ดีใจด้วยนะ บางท่านนะครับได้ชุดนี้นะครับได้ชุดนี้ตามชุดนี้นะครับตั้งแต่ตัวแรกนะครับตัวเปิดตามตัวเลยนะครับตัวเปิดก็คือรัฐบาลแนวทางชุดแรกนะครับที่ผมจะให้นะ บางท่านนะครับตามตั้งแต่ชุดแรกนะตามตั้งแต่ชุดแรกยันเลขสามตัวนะครับนะ หกแปดแปดหกนะครับเข้าเต็มๆสำหรับแนวทางรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับงวดสามสิบธันวานะครับงวดนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับงวดนี้แหละพี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดให้เฮาได้กินปีใหม่นะครับบางคน กินไปปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับก็ดีใจด้วยนะได้มอบของขวัญ ต้อนรับปีใหม่ให้ทุกคนนะครับผมก็ดีใจ ดีใจบักคักนะครับเออทุกคนดีใจสำใดโอ้ยผมแฮงดีใจ <laughs> นะ อ่า นะ ครับ <coughs> โอ้ตรงกับเลขธูปพอดีเลยนะครับอ่าคนตาบวชเย็บแบ่งปันกันนะครับอ่าแนวทางที่ผมสิว่าแบ่งปันกันพี่น้องนะครับ คือ ชุดนี้นะครับ แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ ชุดเลขระวังนะครับชุดเลขระวัง อ่าชุดเลขระวังนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วทุกคนจ๋าใครต้องการเข้ากลุ่มรับสายด่วนรัฐบาลฟรีนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างทุกคนเห็นบอนะครับอ่าทุกคนเห็นไหม เนี่ยแชร์ช่วงนี้ก็ได้ครับ สวัสดีคุณมีแต่เฮงนะครับสุขสบายสวัสดีครับคุณนุ้งหนิงสวัสดีจ้า กระดิ่งดังแล้วจ้า <laughs> กระดิ่งดังกระกระดิ่งดังสามตัวแตกไหมเนาะ <laughs> อ่ะฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วย ใครต้องการรับแนวทางชุดนี้นะครับใครที่พร้อมรับแนวทางชุดนี้แล้ว จิ้มลิงก์ด้านล่างจินนี่เสกทรัพย์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมา พิมพ์พร้อมรวยขึ้นมานะครับทุกคนพิมพ์พร้อมรวยขึ้นมาครับพิมพ์พร้อมรวยขึ้นมาตอนนี้เลยจ้ะ ทุกคนพิมพ์พร้อมรวยขึ้นมาตอนนี้นะครับใครที่พร้อมรับแนวทางแล้วพิมพ์พร้อมรวยขึ้นมาครับ แล้วก่อนที่จะพิมพ์นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างจินนี่ อ่ะเข้ามาครับเข้ามา โอ้ยผมเลยลืมแซ่ให้เจ้าของ <laughs> อ่ะ ชุดระวังนะครับชุดระวัง แนวทางรัฐบาลชุดระวังชุดนี้นะครับบอกเลยนะครับผู้ใดที่ได้ลอตเตอรี่ เลข คู่นี้ไปแล้วพี่น้องนะครับเก็บไว้นะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแต่สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีนะที่ยังไม่มีหรือ ที่กำลังหานะครับนะก็พยายามพี่น้องนะครับเอาให้สุดความสามารถนะครับเอาให้สุดความสามารถผมก็ฮู้ว่าช่วงนี้ลอตเตอรี่หายากนะครับหายาก เออหายากอีหลีลอตเตอรี่นะครับนะยิ่งเป็นเลขที่แบบดังแล้วนะโอ้ยพี่น้องนะครับแห้งหายากนะหวังว่านะครับแนวทางเลขชุดระวังรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับหวังว่าน่าจะไม่ไปตรงกับเลขดังเนาะนะครับเออบางเทื่อพี่น้องนะครับเลขดังมันก็ไม่ได้ดังแบบเสมอไปนะครับมันก็บ่ได้ดังทั่วประเทศดอกนะครับอ่ะมันดังเฉพาะโซนนะครับเฉพาะมอง นะยกตัวอย่างเช่นนะเลขงวดก่อนหกแปดนะครับทางชุดระวังนะครับแนวทางรัฐบาลชุดระวัง ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ ตัวแรกจะเอาตัวหน้าไปดู ก่อนนะครับผม ใครชอบค่อยพิมพ์คำว่าชอบขึ้นมานะใครชอบค่อยพิมพ์คำว่าชอบขึ้นมานะครับ สำหรับตัวหน้าเลขชุดระวังรัฐบาล งวดนี้นะครับ เป็นเลขหกจ้ะทุกคน เป็นเลขหกจ้ะใครชอบหกอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะเผื่อจะตรงเผื่อจะตรงกันครับ เผื่อจะตรงครับเผื่อจะตรง มากเลขหกบอ แล้วผมมีแถมด้วยนะ ผมมีแถมครับนะมีแถมเดี๋ยวผมสิบอกว่าท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปของแถมมีให้พร้อม ของแถมมีให้มีให้พร้อมนะครับนะเดี๋ยวจะบอกตัวฟันด้วยใครรอถึงท้ายคลิปได้นะครับนะแนะนำให้ถ่าเด้อนะครับนะเดี๋ยวบอกตัวฟันด้วยนะครับงวดนี้ฟันเลขอะไรนะครับนะ <coughs> ได้ยินจากจากปากดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็เอาไปตีเป็นเลขตัวนั่นตัวนี้นะครับเออ อาจสิฟันตัวนั่นตัวนี้ก็เป็นได้นะครับ นะ ฟังจากปากผมดีกว่านะครับ หกอะไรทุกคนหกอะไร หกอะไรชอบหกอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ เดี๋ยวเฉลยดีกว่านะครับอ่ะ หกนะครับหก โอ้มีคนพิมพ์ถือหลายแท้ <laughs> นะสงสัยจะดังมันดังปะนี่เอาดังบ่ดังก็เบิ่งกันพี่น้องเด้อ ชุดระวังนะครับแนวทาง รัฐบาลชุดระวังงวดสิบเจ็ดธันวา งวดสิบเจ็ดมกรา สองห้าหกห้าพี่น้อง ชุดระวังนะครับ หก สองสองหกจ้ะ เมื่อกี้มีคนพิมพ์ถือหลายเดีย ฮะโอ้คือพากันพิมพ์ถือหลายแท้ นะภาวนาขอให้ไม่ดังนะครับภาวนาขอให้ไม่ดังนะ หกห้าชอบมากนะครับ หกห้าปล่อยไปแล้วครับตั้งแต่วันที่วันที่สองหรือวันที่สามนี่แหละนะปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยไปเป็นโอ้ยสิบกว่ามือแล้วนะ หกสองนะหกสองนะ <laughs> ผู้ใดมักแคปไว้พี่น้องนะครับผู้ใดมักแคปไว้เด้อบัดนี้เด้อ บ่ไผก็ไผเด้อพี่น้องบัดนี้ อ่า บ่ไผก็ไผพี่น้องนะครับหกสองสองหกเจ้าหกสองสองหกตัวเปิดรัฐบาลนะครับหกหาพี่น้องเดี๋ยว นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางชุดนี้ครับใครเข้ามาแล้วจ้ะใครเข้ามาแล้วแคปไว้ก่อนเลยนะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าโอเคนะครับแนวทางตามนี้ครับ ตัวระวัง หกสองสองหกครับ บัดนี้พี่น้องนะครับ ตัวฟันครับผมนะ ตัวฟันนะครับ แนวทางรัฐบาลงวดนี้นะครับบอกไว้เลย งวดนี้ฟัน วันนี้ฟัน ฟันโตเมื่อกี้ละโตข้างหน้าพี่น้องนะครับ จัดไปแล้วนะครับหกสอง อืม รัฐบาลงวดนี้ฟันหกครับทุกคน ครับ หกห้าห้าหกมันดังอยู่แล้วครับ <laughs> ตามเลขอายุอีกแล้วแม่นบ่ <laughs> ตามเลขอายุนะครับ นะ เมียนครับหกห้านี้หกห้านี้ผมว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะผมให้ไปตั้งแต่วันที่สองแล้วนะครับ ใครที่หาได้ก็ก็หานะครับแต่ขันหาบ่ได้ผมก็แนะนำเอา เลขตัวอื่นดีกว่านะครับนะเลขตัวอื่นดีกว่ามีถมเทไปครับ ตรงกับ เลขที่บ้านพอดีนะครับครับ เอาเลขที่มันใกล้ตัวตัวเองนั่นแหละทุกคนนะ หกสองสองหกอย่าลืมเก้าสองสองเก้านะครับใช่ครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่พีคมากที่สุดนะ ผมบอกเลย รัฐบาลงวดนี้นะครับ น่าตาม นะครับน่าตามมากที่สุดนะครับเพราะว่า เพราะว่าเราจะคือสิว่าจังไดล่ะพี่น้องนะครับ มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นเป็นมื้อเปิดซองนะครับแล้วแล้วรัฐบาลงวดนี้น่าตามมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นงวดแรกเลยนะครับรัฐบาลงวดนี้จะเป็นงวดแรกเลยนะครับที่ ใช้งบ ค่อนข้างน้อยที่สุดนะครับที่ผมได้บอกมาตั้งแต่ อาจสิว่า ตั้งแต่ไลฟ์สดมาเลยก็ว่าได้นะครับนะรัฐบาลงวดนี้นะครับนะอาจจะใช้งบน้อยที่สุด นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้นะว่าเป็นอย่างที่ใส่งบหน่อย <coughs> เบอร์โทรเลยค่ะใช่ไหม ป้าอายุห้าหก จัดเลยครับจัดเลยนะโบต้องถาเลยครับ แต่ว่า เลขห้าหกก็ต้องเข้าใจด้วยนะ ต้องเข้าใจด้วยครับ รัฐบาลก็จังซี่ล่ะพี่น้องเนาะเรียกตัวใดดังมันก็ดังโพดโพนะครับดังโพดโพดแล้วหาซื้อบ่ได้พร้อม <laughs> นะ อ่า หกสองครับหกสอง